คลิปนี้จะมารีวิวนะครับเจ้า Alpha air tw นะครับและเจ้า Shimano Aldebaran bfs 2022 นะครับสำหรับงานปลาช่อนที่ใช้อยู่นะครับเผื่อใครที่เล็งไว้อยู่นะครับมาดูสเปคคร่าวๆนะและการใช้งานเบื้องต้นนะครับว่ามันต่างกันอย่างไรและมีตัวไหนดีและไม่ดีอย่างไรรอกตัวไหนเหมาะกับเหยื่อประเภทไหนนะครับมารับชมไปพร้อมกันเลย
ครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่ทำตามเรียกร้องนะมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับคอมเมนต์มามีนะครับว่านะทำไมชั่วโมงนี้นะใช้รอกตกปลาช่อนเท็กซัสเนี่ย ปกติปีแล้วเนี่ยเขาน่าจะเห็นผมตกตัวนี้นะครับ เจ้า แต่ว่า Alpha Air นะครับกับงานเท็กซัสปลาช่อนข้างทางแต่ว่า ปีนี้เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับถามว่าเพราะอะไรถึงเปลี่ยนนะเดี๋ยวคลิปนี้มาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันเลย ที่จะมารีวิว2ตัวนี้นะครับบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้ต้องการจะบัฟค่ายใดค่ายหนึ่งหรือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับรอก2ตัวนี้นะครับที่ผมมารีวิวเพราะว่าผมใช้งาน2ตัวนี้นะครับด้วยความที่ผมชอบทั้งคู่แล้วก็อยากจะมา แบ่งปันเขาเรียกอะไร สิ่งที่ผมได้มาสิ่งที่ผมแบบรู้สึก บางคนอาจจะแบบเล็ง2ตัวนี้อยู่จะได้มีการตัดสินใจได้นะจากการดูคลิปนี้นะฮะ มาดูสเปคคร่าวๆของรอก2ตัวนี้กันนะครับอันดับแรกเนี่ยผมจะขอพูดถึงเรื่องราคานะฮะราคาตัวนี้เนี่ยผมได้มาเป็นมือหนึ่งนะฮะมือหนึ่งทั้งคู่เลย ตัวนี้จะอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทนะครับ1ปีเต็มเลยผมใช้รอกตัวนี้นะครับ 9,000 ต้นๆเนาะบางร้านก็อยู่ที่ 8,000 จนถึง10,000นะฮะแล้วแต่ร้านนะฮะ ช่วงระยะเวลาด้วยเนาะตัวนี้ก็มือหนึ่งเหมือนกันนะผมได้มาที่ 10,000 กว่าบาทหมื่นต้นๆนะครับ 11,000 ประมาณนี้ราคาก็จะต่างกันอยู่ประมาณ 2-3,000 บาทนะเรื่องของราคาตัวนี้ก็จะถูกกว่านะครับเรื่องของไดว่า ถูกกว่านั่นเองนะครับ ต่อไปนะฮะมาดูที่สเปคตัวนี้เนี่ยจะเป็นรอบ7นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรอบ7เหมือนกันแต่ว่าจะเป็น 7.8 นะครับอัลฟาเนี่ย 7.1 ส่วนเจ้า Aldebaran 7.8 รอบต่างกันเกือบ1รอบเลยเหมือนกันนะฮะ7ต้นๆกับ7ปลายๆนะครับมาดูเรื่องของน้ำหนักตัวรอกนะอันนี้ก็มีความแตกต่างนะครับเจ้า Alpha Air เนี่ย จะมีน้ำหนักอยู่ที่160 กรัมประมาณนั้นนะฮะขีดต้นๆเนาะขีดครึ่งนะครับส่วนเจ้า Aldebaran นี่คือมันเบากว่านะครับอยู่ที่130 กรัมนะขีดนิดๆนะครับความแตกต่างตรงนี้นะมันถือว่าแตกต่างเลยแตกต่างตรงที่ถ้าตี ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยมันไม่เท่าไหร่แต่ว่า ตีเป็นวันเนี่ยคือแบบผมก็เลือกตัวนี้แน่นอนนะครับมัน กินแรงเหมือนกันนะถ้าตีเป็นวันนะครับตัวนี้จะมีความเบานะ Aldebaran เนาะ เรื่องของการรับน้ำหนัก ตัวนี้รับแรงเบรกอยู่ที่ 3.5 นะครับ 3.5 กิโล 3 โลครึ่ง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ 3 โลครึ่งเหมือนกันนะครับ เรื่องของลูกปืนตัวนี้จะเป็น 6 ลูกปืนนะฮะ6+1 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนเจ้า Aldebaran นี่มัน 10+1 ลูกปืนมากกว่านะครับ แต่ความที่ลูกปืนมากน้อยนี่มันก็ไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะ อันนี้สำหรับผม แต่ว่าความ smooth เนี่ยแน่นอนว่าตัวนี้ผมรู้สึกมัน smooth กว่านิดนึงนะฮะ จะบอกเป็นรอกใหม่ก็ไม่ใช่นะ เพราะตอนได้ตัวนี้มามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องของอันนี้เป็นความต่างนิดนึง ตอนผมซื้อตัวนี้มามันปั่นแบบไม่ค่อยรู้สึกว่ามันขึ้นมือเนาะ แต่ว่าถ้าใครได้ใช้ตัวนี้ อันนี้ผมว่าความรู้สึกคล้ายๆกันคือ ด้วยความที่มันเป็นรอบสูงด้วยแหละ 7.8 นะครับ รู้สึกว่ามันเหมือนคล้ายๆมันปั่นถ้าปั่นเร็วอ่ะ มันจะคล้ายๆมีเสียงเหมือนขึ้นมือ แต่มันไม่ขึ้นมือนะ แต่ความรู้สึกของผมคือว่ามันเป็นรอกใหม่ มัน <laughs> ไม่น่าจะมีอาการแบบนี้ ลองสอบถามนะที่ใช้เหมือนกันนะ ก็มีความรู้สึกคล้ายกันนะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะครับ ก็ใช้งานปกติ ต่อไปนะครับ มาดูที่ระบบ spool นะ เดี๋ยวถอดให้ดูทีละตัวเลยนะครับ ตัวนี้ดูของ Alpha ก่อนนะครับนะตัวนี้เป็น spool เจาะรูมาเรียบร้อยนะครับ spool Daiwa นี่มีขนาดอยู่ที่ 28 มิล ถือว่าเหมาะกับเหยื่อเบาเนาะ นี่ก็เป็นระบบแม่เหล็กนะครับ แต่ spool ตัวนี้จะเป็น spool ที่ทำมาแบบผนึกกำลังกับ KTF เนาะ KTF ก็คือสำนักแต่งอุปกรณ์รอกนะครับ ของทางKTF ก็ทำกับ Daiwa นะฮะ ออกมาได้สวยงามนะครับ ส่วน Shimano นะก็เป็นระบบแม่เหล็กนะฮะ ตัวนี้เป็น FTB ที่พัฒนามาจากปี 2016 แล้วนะครับนะ ถอดออกยากหน่อยนะ spool ก็ประมาณนี้ หน้าแคบลงนะครับ นี่นะขนาดเนี่ยอยู่ที่ 29 มิลนะครับ จะกว้างกว่าของ Daiwa Alpha Air หน่อยนะครับ ตัวนี้ระบบแม่เหล็กบอกเลยว่าดีมากตัวนี้นะแต่ spool เบากว่านะครับเบากว่า Air นิดนึงนะครับ ด้วยวัสดุที่ทำด้วยแหละนะครับ ตีดีมากตัวนี้บอกเลยนะครับ ข้อมูลคร่าวๆของรอก2ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานนะบอกก่อนว่าผมใช้ตีปลาช่อนเนี่ยเด็ดทั้งคู่นะ ผมไม่ได้ด้อยค่าตัวไหนเลยนะครับ มันใช้งานได้ดีทั้งคู่นะครับ แต่ให้ผมเลือกตกปลาช่อนเท็กซัสนะครับ ด้วยเหยื่อขนาด 3 กรัมถึง 6 กรัมเนี่ยไม่เกินเนี้ย ผมให้ตัวนี้แน่นอนนะครับ ผมให้เจ้า Shimano Aldebaran นะเพราะอะไรผมถึงให้ตัวนี้นะครับ เรื่องการตีเนี่ยผมว่ามันกินกันแทบไม่ลงนะอ่ะแต่ผมให้เหลื่อมล้ำ Shimano นิดนึงนะครับ เรื่องที่ผม คิดว่ามันเหนือกว่าตรงที่ หมายที่ผมไปตกนะฮะอุปสรรคหรือแม้แต่เหยื่อหรือแม้แต่อะไรหลายอย่างนะครับที่ผมเลือกใช้ผมขี่รถตกทั้งวันเนาะขี่มอเตอร์ไซค์ ผมก็จะเลือกเจ้าตัวนี้เพราะว่ามันเบาด้วยความที่มันเบานะครับมันได้เปรียบ อยู่แล้วเนาะเรายืนระยะทั้งวันนะครับการได้รอกเบาในการไปตกปลาเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะมากๆอีกหนึ่งเรื่องนะเรื่องการทำระยะเหยื่อ3กรัมถึง5กรัมผมว่า ชิโมโน่กินเจ้า Alpha Air นะครับ Alpha Air ก็ตีได้นะแต่ว่าด้วยมันเป็นระบบแม่เหล็ก เนาะเรารู้อยู่แล้วระบบแม่เหล็กของไดว่าเนี่ย คุมฟู่สบายแต่ว่ามัน เป็นแม่เหล็กที่ทำเหมือนรถออโต้อะบิดได้อย่างเดียวมันไม่มีไหลปลายนะครับเจ้าตัวนี้มันไหลปลายจริงๆนะมันเป็นระบบแม่เหล็กเหมือนกันแต่ว่า ระบบแม่เหล็กของเขานี้คือแบบ มัน smooth กว่าตีง่ายกว่านะครับนะใครใช้นี่ก็จะรู้เลยมันลื่นแล้วมันก็คุมได้ง่ายเหมือนกัน นะครับแรกๆผมเอามานี่คือแบบลื่นเลยตีแบบ เดี๋ยวฟู่เดี๋ยวฟู่นะครับด้วยกว่าจะหา limit ของรอกตัวนี้เหมาะกับเหยื่อเรากับสไตล์เราก็ 2-3 วันเลย นะครับพอเข้ามือนี้บอกเลยว่ามันตีมันมากนะครับกับเจ้า Aldebaran 2022 ตัวนี้ นะครับ แต่ก็แอบแบบว่า ถ้าเป็นพวกกบยางผมแอบเอาตัวนี้มาตีอยู่เหมือนกัน นะเรื่องกบยางหนักประมาณสัก7กรัม8กรัมนะฮะแอบเอาสู้กันเรื่อง เหยื่อที่มีน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้โอเคกว่านะครับด้วย balance ของรอกนะครับนะ รอกเบาไม่ได้แปลว่าจะตีเหยื่อ น้ำหนักดี ทุกน้ำหนักนะฮะ ตัวนี้น้ำหนัก160กรัมผมคิดว่าแบกกบยางได้ดีกว่านะครับกบยางที่ผมใช้ก็ตัวไม่โตมากเนาะประมาณ 3.5 เซนนะครับน้ำหนักอยู่ประมาณ6กรัม 7-8 กรัมอยู่ประมาณนี้นะครับตัวนี้ผมคิดว่าโอเคกว่าในเรื่องของ balance น้ำหนัก นะครับ ส่วนงานกระพง นะงานเก็บดีทั้งคู่ครับอยู่ที่เราชอบเนาะความหล่อผมให้ ได้ว่า <laughs> เอางี้ความหล่อผมให้ได้ว่า นะแต่เจ้า Aldebaran มันก็หล่อนะผมคิดว่ามันหล่อเหมือนกันไม่ต่างกัน นะครับแต่ถ้าแต่งกันเนี่ยตัวนี้เท่กว่าแน่นอนเนาะมีอุปกรณ์แต่งเยอะแยะมากมายครับนี่ผมแต่งตามสไตล์ผมนะแค่เปลี่ยนเจ้าตัวปรับคอนกับแขนแล้วก็ knob ส่วนเจ้าตัวนี้ยังไม่ได้แต่งเลยนะเพิ่งได้มานะครับก็แล้วแต่วิจารณญาณของนั้นนะครับ มันใช้ดี แทบจะไม่ต่างกันเลยอยู่ที่เราชื่นชอบแล้วว่าจะเลือกตัวไหนนั่นเอง นะครับผมก็มีประสบการณ์ประมาณนี้เนาะ ความรู้ของตัวเองก็เอามาแนะนำเผื่อนาๆท่านไหนอยาก กำลังเลงอยู่นะครับ หล่อทั้งคู่บอกเลย นะครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวเจ้ารอก2ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับน้าๆที่เล็งอยู่นะผมว่าก็เป็นการ ให้ความรู้เบื้องต้นและการสำหรับใครที่ลังเลนะครับ2ตัวนี้ นะครับ ก็บางหมายนี่อาจจะเหมาะกับตัวนี้ หรือบางหมายอาจจะเหมาะกับตัวนี้อยู่กับเหยื่อประเภทเหยื่อที่อธิบายไปเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับก็ถือว่าใช้งานดีทั้งคู่อยู่ที่เราจะเลือกใช้และชอบตัวไหนนั่นเองนะครับก็ อย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ช่องนะ JACK REVIEW FISHING ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะพาไปตกปลาอะไรก็ติดตามรับชมคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ